คุณหมอประสานเสียงกันบอกว่าตอนนี้คือระบาดระลอก3แล้ว
หลายโรงพยาบาลในกรุงเทพตรวจจนน้ำยาหมด
พบว่าเป็นสายพันธุ์อังกฤษแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ปกติ 1.7 เท่า
การระบาดรอบนี้ทำให้ภาพของโรงพยาบาลสนามสำหรับใครหลายๆคนนั้นแตกต่างกันออกไปครับ
ใครพอแนะนำที่ที่เราจะจัดซื้อพวกเนี่ยเครื่องช่วยหายใจได้บ้างฮะ
เฮ้ยคุณโทมัส
มีแนะนำ
เรามาทำด้วยกันไหมผมกำลังคุยกับน้องอยู่เหมือนกันว่า
ที่ให้หน่อย
Srichand กับ Mission To The Moon เพราะปีที่แล้วเราก็ทำไปลงพื้นที่ ปีนี้เรามาทำเรื่องโรงพยาบาลสนามไหม
วันนี้เราจะมามอบอุปกรณ์ PPE แล้วก็ปลั๊กไฟและอุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะสำหรับโรงพยาบาลสนาม ผมเองตั้งแต่เริ่มอ่านข่าวที่ Mission Daily Report เนี่ยก็จะเห็นตัวเลขนะครับของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเรามีระลอก 1 มีระลอก 2 มีระลอก3นะครับในแต่ละระลอกสร้างความตกอกตกใจนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะครับ
รอบแรกที่เราล็อกดาวน์กันไปเนี่ยตอนนั้นก็ถือว่าหนักแล้วนะครับแต่พอมันหลายๆ ครั้งเนี่ยคนเริ่มล้ามันอยู่ในสภาวะที่ยังไม่เห็นทางออกยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับซึ่งสภาวะนี้เนี่ยมันก็ทำให้คน อาจจะสูญเสียกำลังใจได้ง่าย
โรงพยาบาลสนามมันก็จะ รับคนไข้เยอะจะหนักเป็นพวกด้านเอกสารนะคะแล้วก็จะต้องแยกคนไข้แล้วก็ดีเทคคนไข้ให้ทันนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาการต่างๆวันหนึ่งปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมงอะค่ะ
อาจจะฟังดูโลกสวยสักนิดหนึ่งแต่ผมคิดว่าการที่เราปรับเปลี่ยนเป้าหมายในระยะช่วงนี้เนี่ยนะที่มันมีโควิดให้จากที่มันอาจจะพูดไปถึงเรื่องของผลตอบแทนหรือว่าผลกำไรเนี่ยลองเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นการช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นเนี่ยผมว่าเนี้ยมันจะช่วยให้เรามีพลังใจ
มาตรการก็กังวลแล้วเพราะว่ามันต้องทำ แล้วอย่างนี้ได้วัคซีนก่อน กลุ่มพี่ๆได้วัคซีนป่ะยังไม่ได้ ศูนย์เอราวัณ2เนี่ยยังรับได้อยู่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันรุนแรงมากกว่านี้เนี่ยมีแผนรับมือไหมฮะ
ตอนนี้วันหนึ่งเนี่ยคนไข้เราก็รับ อยู่ประมาณ 50-60 ราย
ครับ
นะครับโดยเฉลี่ยนะครับบางวันเนี่ยเคยรับถึงวันละ100 ราย ก็จริงๆข้าวของเครื่องใช้ทั่วไปเนี่ยก็ยังรับบริจาคอยู่นะครับอย่างเช่นพวกของใช้ประจำวันเพราะว่าเวลาเรารับใหม่คนไข้เนี่ย
อ๋อครับ ครับ
พวกนี้เราจะเตรียมให้เขาเลยไม่ว่าจะเป็นพวก
อืม
แปรงสีฟันยาสีฟัน
อ๋อ
เครื่องที่เขาใช้ส่วนตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็พวก ของใช้อื่นๆพวกอาจจะเป็นพวกไอ้ที่ทางการแพทย์เราใช้ก็เป็นชุดPPE
อ๋อครับ
นะครับชุด PPE เนี่ยก็ยังจำเป็นเพราะว่าวันวันหนึ่งเราใช้ชุดเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับ
อันดับแรกมันลำบากจริงๆบางครั้งเราก็อาจจะต้องปรับใจนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เราเคยตั้งเป้าไว้ปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้นะครับอันที่สองก็คือผมคิดว่าเราก็ตั้งสติดีๆนะฮะเราดูก่อนว่าอะไรที่มันพอทำได้ในตอนนี้นะครับแน่นอนว่า บางอย่างเนี่ยมันเกินขอบเขตของความสามารถในการควบคุมเราไปนะฮะเราก็มาโฟกัสในสิ่งที่เราพอจะทำได้ก่อนนะครับบางทีเนี่ยพอสถานการณ์มันแย่แบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับโอเคแน่นอนมันไม่ดีหรอกไม่มีใครอยากในสถานการณ์แบบนี้แต่มันก็ทำให้เราเนี่ย คิดอะไรที่เราไม่เคยคิดก่อนหน้านี้ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำก่อนหน้านี้ได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
พวกเราขอช่วยด้วยใจขอบคุณครับ